โอ้ยส้มตำอีกแล้วบักบอเมืองเอ้ยที่เหลือมึงไม่คิดจะให้กูแดกอย่างอื่นเลยใช่ไหมส้มตำอย่างเดียวเนาะ
มันเป็นยา
ทุ่งนามึงมีอาหารฝรั่งไหม
มีไม่มีไม่มี
มีนี่ไง
อ่ะ
หอยแครง
ควรไม่ต้องนี่ไงอาหารฝรั่งเจอแล้วไอ้เหลือบ้านมึงมีอาหารฝรั่ง
อันนี้ไม่ใช่อาหารฝรั่งมันเป็นขนมปังเอาไว้ให้ปลา
ฮะอาหารฝรั่งมึงเอาไว้ให้ปลา
เออ
แล้วมึงก็จับปลามาให้กูแดก
เออ
อีเหี้ยทีหลังมึงไม่ต้องจับปลามึงเอาอาหารฝรั่งมาให้กูเหลือ
ไม่ใช่เอาไว้ให้ปลากินเร็วๆ
เอาให้ปลากินทำไมอ่ะกูจะแดกอยู่เนี่ยกูแดกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันเป็นอาหารปลากู
ไอ้เหลือกูอุตส่าห์มาหามึงจากอเมริกามึงพี่ชายกูกูรักมึงกูถึงมาอยู่บ้านมึงแต่มึงเลี้ยงปลาดีกว่าเลี้ยงกูไอ้เหลือ
เออปลาแล้วปลามันโตเราก็จะได้กิน
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ากูไม่อยากแดกอ่ะชิบหายแล้ว
เอาในลูกกูให้จอนเอาอาหารฝรั่ง
ไหนไหน
ซีเรียลนะซีเรียล
โอ้
อันนี้กูไว้ให้กบนั่นน่ะซีเรียล
โหเอาอาหารกบมาให้กูแดกพร้อมปักหาเมืองไอ้เหลือ